สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันเกิดของพ่อ
ใช่แล้วเราก็เลยจะมาซื้อของขวัญวันเกิดให้พ่อหน้าตู้ธนาคารอะนะ
ใช่ ถูกต้องหน้าตู้ธนาคารนะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวฟิลก็จะกดเงินให้พ่อใช่ไหมเพราะปีนี้ฟิลจะให้ของขวัญพ่อเป็นเงิน
ใช่เหมือนเดิม
เงินเก็บของน้องฟิลทั้งหมดนะคะ
ค่ะอ่า <laughs> เงินเงินส่วนหนึ่งเออ
อ๋อตกใจหมดคนตัดนี่รอลุ้นเลยเนี่ย
แล้วก็ไปซื้อของแบบใส่เงินข้างในด้วย
โอเค ห่อด้วยกล่องของขวัญอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวกดตังค์ก่อน
งั้น ใช่กดตังค์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแวะเข้าไปที่ร้านเครื่องเขียนด้านหลังนะคะเพื่อซื้อที่ห่อของขวัญ
ไปกดไงเนี่ยกดครั้งแรกเลยเนี่ย พอปะ
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะกดเงินมาแล้ว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้แม่เก็บไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าร้านเครื่องเขียนกัน
โอเค
ค่ะ เท่าไหร่เราจะไม่บอกนะคะ
ใช่
ใช่เห็นว่าเป็นปึกๆแบบนี้ก็พอนะคะจริงๆอ่ะเราจะให้พ่อแค่พันเดียวที่เหลือเก็บไว้นะคะไว้ใช้เดือนหน้า
เออถอดเอาไปใช้อย่างงี้
เนอะรวยๆเนาะ
โอเคไป
ไปเดี๋ยวเราเข้าร้านนิวช็อปร้านประจำของเรานะคะเพื่อไปซื้อของกัน
ซื้อกล่องใส่อะค่ะ
ใช่ฟิล์มก็จะเข้าไปดูกล่องด้วยเพราะว่ามีของขวัญให้พ่อเหมือนกัน
ค่ะไป
น่าหนูอยากได้โบแบบเนี้ยเอาไปผูก
อ่ะได้เลือกไปเลยลูก
ได้เลือกเลยว่าจะแบบไหน
กล่องอะไรดีอะเอ้ยหนูว่าจานนั้นเอาแบบ
อ๋อให้น้อยนี่เองกล่องเล็ก
หีบ
ฮะ
เหมือนแบบตามหาของอะตามล่าหาสมบัติแล้วก็เป็นกล่อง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 
อ่าได้งั้นก็เลือกไปหลายๆแบบ
มีเท่าไหร่นะ เป็นคิดเลขแป๊บนึง
มีเท่าไหร่นะคิดเลขแป๊บหนึ่ง
อ๋อเงินน่ะเหรอว่ามีเท่าไหร่
ใช่ หนึ่ง
เอากล่องเดียวก็พอแล้วลูก
ฟิลเล่นใหญ่ไงฟิลเล่นใหญ่
สาม เอาสามกล่อง
เดี๋ยวพ่อจะหิวข้าวนะลูก
อะไรคือหิวข้าว
ก็นี่มันสามโมงครึ่งแล้ว
หนู โอเคสามกล่อง
อ่ะไป จ่ายเงินเอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราขอดูการ์ดขนาดแบบนึงมันมีการ์ดอยู่ เนี่ยก็จะมีเป็นกล่องหัวใจแล้วก็การ์ดค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนห่อด้วยไหมหรือว่าแค่นี้แล้วรอเซอร์ไพรส์เลย
ใช่รอเซอร์ไพรส์เลยเพราะของน้องฟิล์มมันไม่มีอะไรเยอะ
ใช่หรือเปล่
ใช่เหรอ
ใช
า
่
แค่นี้เองนะ
แต่ก็ ไม่แต่ว่าพ่อเป็นคนตัดคลิปนี้ให้ไงก็ให้เห็นแค่นี้พอ เพราะว่าส่วนที่เหลือก็รอลุ้นเนาะว่าเป็นยังไง
อืม ใช่มีสามกล่องบอกเลยว่ามันต้องแบบให้เลือกสักกล่องหนึ่งแล้วเอาไปกล่องเดียวแค่นั้นพอ
อ่ะแต่ว่าเราอาจจะให้เห็นตอนแบบว่าของของขวัญสักเล็กน้อยแบบแวบๆแล้วกันดีไหม
เออสักเล็กน้อยก็ได้
อ่าอ่าอ่า
นิดนึงพอนะพอขรุบๆแล้วก็เจออีกทีตอนเซอร์ไพรส์พอนะคะงั้นเดี๋ยวตอนห่อเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะทุกคน
ค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้แล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะใส่
อืม
ของขวัญลงไปเดี๋ยวเราจะเอาไปให้พ่อเลือกก่อนว่าพ่อจะเลือกอันไหนเราจะให้พ่อเลือกแค่กล่องเดียวนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันเราจะได้ใส่ของถูกไงว่าเออพ่อเลือกอันนี้เราจะได้ใส่ของเยอะๆไว้อีกกล่องหนึ่งนี้โอเคเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันค่ะทุกคนไปไปหาพ่อกันไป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  เหมือนแบบเออให้ของรางวัลนี้ มา พ่อจ๋า ก๊อบก๊อบก๊อบเปิดประตู
มีอะไรลูก
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
มีอะไรคะน้องฟิว
ตึงตึง
โอ้
พ่อจะเลือกกล่องไหนหนูให้กล่องเดียวห้ามจับห้ามอะไรทั้งสิ้น
โห
บอกแค่ว่าสีม่วงชมพูแดง
แดง ไว้ก่อน
เฮ้ยเปิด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 
ไม่อันนี้ให้
ไม่เปิด
ให้เลยเหรอ
เปิด เย้ โอเคนะคะทุกคนเรารู้แล้วว่าพ่อเลือกสีแดงโอเคงั้นเรากลับไปทำของขวัญต่อ
อ่ะอีกสองอันอ่ะ
ไม่มันไม่มี
อ้าวอะไรเนี่ยงง
ไป ทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องใส่สีแดงนะคะทุกคนโอเคไปไปไป
โอเค
พ่อพ่อเลือกเสร็จแล้วเรามาแค่นี้แหละเราแค่มาลองเฉยๆว่าพ่อเลือกสีไหน
งงไหม อ๋ออย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ใช่เราจะได้รู้ไงว่าเออพ่อเลือกสีนี้เราจะได้ใส่ของ
งงอ่ะ
กล่องสีแดงไว้น้อยๆทุกคนโอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะใส่เงินเข้าไปนะคะเดี๋ยวเราจะเขียนการ์ดก่อนการ์ดมีสามแบบ อันไหนไว้สีไหนดีอันนี้ไว้สีนี้อันนี้ไว้สีนี้อันนี้ไว้สีนี้ไหม
อ่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะเขียนก่อน อย่างแรกคิดคิดก่อนว่าจะใส่อันไหนดีโอเคเดี๋ยวเราขอเขียนการ์ดก่อนนะคะทุกคน มา Happy birthday อายุสี่สิบสี่ขวบ
ปี
ไม่สี่สิบสี่ขวบป้อมี ความ สุข มากมาก เครียดน้อยน้อยหน่อยบ่นน้อยน้อยหน่อย เครียดน้อยน้อย เฮ้ยเราต้องไม่พูดนี่นะพ่อตัดคลิปนี้ลืม
เอา
มาถึงเวลาใช้ศิลปะแล้วค่ะทุกคนเราจะแบบใช้ศิลปะที่เราเรียนมาที่โรงเรียน ชุ ชวิง เค้กโอ้โหแค่โต๊ะก็เอียงแล้วทุกคน
ต้องวาดโต๊ะด้วยเหรอ
เค้กไงเพราะว่าปีนี้เราไม่มีเค้กให้ก็เลยวาดเค้กในนี้แทนนะคะทุกคน ชวิงอันนี้ติดไหมติดแหละ อ่ะหนึ่งชั้น ต่อไปสีเขียว ไม่สีมันไม่ตัดกัน สีนี้ สีนี้ชั้นสองชุบ นี่ต่อไปสีเหลืองใช่สีเหลือง ไว้บนสุดชวบชวบชวบ แล้วก็สีดำทำเป็นเทียน ทรี เอส โอเคเรียบร้อยอันนี้คือศิลปะของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเขียนก่อนเฮดพีดีอีกรอบ ตอนนี้นะคะน้องฟิวก็เขียนการ์ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่วนของที่อยู่ข้างในน้องฟิวจะไม่บอกนะคะว่ามันเยอะหรือว่าน้อยเพราะว่าพ่อตัดคลิปนี้ใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวเราก็รอลุ้นไปพร้อมๆพ่อนะคะว่าพ่อจะได้อะไร
ค่ะ
อืมอ้าวแต่พ่อก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเขาได้อะไรเพราะต้นคลิปเราบอกไปแล้ว
แต่เขาไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ไง
เออแต่เขาไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เพื่อนๆก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าได้เท่าไหร่งั้นก็รอลุ้นไปพร้อมกับพ่อนะคะทุกคนโอเคงั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย